เมื่อยบ่ดอง
ไม่ได้นอนอยู่
เย็นบ่ฉันเปิดแอร์ไว้ถ่าเลย
เย็น
อุ้ย
ชุ่มช่ำพร้อมนอนแล้ว
คือเย็นดีแท้ปะท้องนั่นคือเป็นฮ้อนๆ
มาแอบไปก็จะเย็นกันแล้วก็นอนเปิดแอร์
เฮามานอนนำกันบ่เป็นหยังสามคนจั่งอบอุ่น
ซอ
ฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องนมแบ่งเด้
ไม่ได้ไปอันนั้น ไป100 วัน คุณย่านครสวรรค์
อืม
งานด่วนว่าซั่น
บ่
ขาดแม่ครัวคนเราว่า
<laughs> โอ๊ย สิบ่ได้ไปเฮ็ดเที่ยวซื้อแต่ตลาดไปตลาดติ มีหยังให้ขนซอยบ่
บ่มีจ้าคนลงหมดแล้ว
บ่
เอาไปนั่ง
หิวข้าวหิวน้ำบ่
บ่หิวนอน
หิวบ่
หิวนอนค่ะ
เราไปกินหมูกระทะบ่แซ่บแซ่บเดะ
โอ๊ย มื้อแลงก่อนเด้อ
บ่หิวติ ชวนนมจวงไปกินก่อนกล่อมก่อนพี่น้อง
บ่
หิวบ่
ก็จะสิไป ขอกินแหน่ โอ้หิว ยังไม่หิวนอน
อิหยัง สินอนคักแท้
บ่ได้นอนใช่ไหม พอกระเทินนอนไหม ก็เลี้ยวกันก็ตีสอง
เอานอนเอาเสียง
นอน
ห้องนี้เย็นเย็นพี่น้อง แม่นมอาจมาห้องก็ได้เปิดห้องไว้ท่า เย็นห่วยห่วยมื้อนี้นมแบงบ่ได้มาเด้อนมแบงมีงานด่วนพี่น้องบ่ต้องถามเด้อ
ด่วนส่ำใด
เอาชื่อก็ว่างานด่วนเนาะ
ปิด ประตูเลย
งานด่วน เลยบ่ครบแก๊งเลยบัดนี้เลยบ่ได้ สิม่วนบ่น้อมื้อนี้
โอ๊ยจังว่าข้อยก็หากะรู้มื้อเช้านี่ล่ะ หล่อนหากะบอกมื้อเช้านี้
ได้เกลียสาม สองสาวหนึ่งบ่าว อีกหนึ่งสาวไปธุระ
พุ่นน่ะ18ว่าซั่น
ปื๊ด
วันที่18พุ่นจะได้เห็นค่ะ
โอ้ย น่าอยากกินหมูกระทะ
ยาวให้
แซ่บแซ่บเวลานี่จวงเธอบ่อยากบ่หิวเด้อติ
บ่ หมูกระทะอย่างยาวมีดนานแต่แลแท้
ร้านเขาเจ้าเปิดแล้วแซ่บแบบ น้ำซุปนี่หอมเนื้อหมูนี่หมักอย่างดี
เจ้า บ่เป็นสาวกเนื้อย่างแล้ว เขาเลี้ยงหมูมาได้เสาอยู่
เธอบ่หิวอีหลีติ
อืม
ป๊าด สิหิวนอนอีหลีล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ มาฮอดห้องห่มปึ๊บเลยผ้าห่ม เอาคันบ่หิวก็ คันบ่หิวข้าวก็หิวนอนฝันดีเด้อซั้น
จ้า
เจอกันตอนเย็น
คุณไปกินข้าวหลังร้าน
ฝันดีค่ะ ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง